ความงามในพุทธศาสนาท่านแบ่งขั้นแบ่งตอนได้เป็นสามอย่างที่เรียกว่าสิ็นสมาธิปัญญาดังคำที่ท่านอธิบายว่าอาธิกัญญานังามเบื้องต้นในเกดจิต มัชเชกัญญานั่งงามเบื้องกลางได้เกบสมาธิวิโยสานะกัญญานั่งงามที่ที่สุดคือได้เกบปัญญาทันว่าอย่างนี้ความงามในาศาสนามันแตกจากความงามของโลก โลกเขาถือกันว่ารูปสวยรวยทรัพย์จึงเรียกว่างามแต่ว่าความงามในศาสนาไม่ใช่อย่างนั้นรูปสวยไม่สวยก็ช่างแต่มีศีลเป็นเครื่องอยู่มีศีลเป็นเครื่องประดับมีสมาทาสมาธิเป็นเครื่องประดับ มีปัญญาเป็นเครื่องประดับนั่นเลยเรียกว่าความงามมันจะงามได้ยังไงศีลส,สมาธิปัญญาเป็นตนในตัวอะไรจะงามได้ยังไงขอให้ลองคิดดูไม่มีตัวมีตนแหละศีลสมาธิปัญญาแต่ว่าไม่มั สู่ออมเข้าในตัวคนเท่านั้นน่ะมันทางงามเองที่ไปถึงเบื้องสินเบื้องต้นที่ว่าอาทิกันยานัมสินเป็นของงามเบื้องต้นสินเรียกว่าปกติศีราสศีรจะก็คือว่า ก้อนหินนั่นเองทันปกติทุกอย่างปกติในที่นี้ไม่ได้หมายความเหมือนกับก้อนหินจริงๆอย่างท่านกฟาทางหากที่ว่าก้อนหินนั่นคือปกติไม่กระทำความชั่วคนเราเกิดขึ้นมาไม่ใช่มาทำความชั่ว ปกติไม่ได้เกิดมาทำามชั่วททำมาหากินเลี่ยงคีบโดยสุจริตแต่คนเรานั้นมันกิเลสคสอบงำจึงสามารถทำามชั่วดโดยประการต่างๆมันเลยไม่ปกติเสียศีลาชีลาเป็นว่าปกติัมกลาบเจ้าทั้งหลายท่านเสนเสิ่ โดยอัดบาลีท่านว่าไว้ว่าสีล่ะสีลาะปลว่าปกติคือไม่ทำคมชั่วนั่นเองศีละมีอัดสีประการสีลโถตทรลีงเรียกว่าศีลา สีปัตโถด้วยอัดด้วยเย็นสีสัตโถด้วยความว่าด้วยอัดว่าสูงสีรัตโทรอลิงิงให้รอรักษาโดยอัดว่าเปืนงของสูงที่อัดอธิบายนั่นว่าสีรัตโนอธิบายมาแล้ว แล้วปกติปกติกายว่าจาใจไม่ทำความชั่วเรียกว่าสีละโทสีัะโถเป็นของเย็นถ้าแล้วสินี้ไปไว้ในตัวแล้วเย็นทั้งตัวของเราแน่เย็นั้นคนอื่น คนที่คบหาสมาคมกับตัวของเราก็เยือกเย็นเราก็เยือกเย็นเย็นด้วยเหตุที่ว่าไม่มีการลักการขโม,มยการช่อการกงการฆ่าสาัตว์จิตไม่มีทั้งนั้นแหละหมดเว้นจากจิตอาหมดเว้นจากข้อ่าภัยข้ออมบอาประการแต่ประกาศได้ใน,นเย็นหมด ที่ไม่เย็นนั่นคือว่าไม่มีสิติแไไหนก็เดือดร้อนกลัวได้เขาจะรณจะขโมยกลัวเขาจะฆ่าจะแกงกลัวทุกอย่างบ้านเมืองเรานี้เดือดร้อนแม้จะลงจากบันไดไปก็เดือดร้อนเพราะเหตุในมีจิตน,นั่นเองไส,ส่เมตตาไวาจะถูกฆ่าถูกแกงเมตตาว่าจะถูกทำลายโดยประการต่าง เดือดร้อนอุ่นวายแต่มดเพราะเหตุมีสินถ้ามีเสินเสียอย่างเดียวแล้วหมดเรื่องความเดือดร้อนไม่มีไม่ได้ความเย็นตัวของเราจะเย็นคือไม่คิดอิจฉาริษยาปัญญาบาตอาฆาตใครทั้งหมดคนอื่นก็เย็น อยู่ด้วยกันก็เย็นมดบ้านเมืองวุ่นวี่วุ่นวายอย่างนี้เพราะเหตุใม,มีสินเนั่นเองอย่งนี้หนำถือกันซ้ำว่าคนที่มีสิทธนั่นเป็นคนครึกไม่ทันสมัยโหนหนือยไปจริงมันทันสมัยเขาก็เพราะเหตุมันเดือดร้อนนั่นเอง มันจะไปทานสมัยเขาเพราะคนเราน่ะนะมันเดือดร้อนวุ่นวี่วุ่นวายเราจะอยู่เฉยเฉยไม่ได้มันต้องเดือดร้อนไปด้วยกันเพราะว่าข่าก็ข่าเขาแกงเขาแกงเพราะดื่มสลายยาเาก็ต้องดื่มเขาเราขาตีเขาต่อยก็ต้องตีกเขาอนาคตมันยังค่อยทันเขา แต่ความเป็นจริงแล้วนะอันนั้นมันล่าสมัยไปเส็จแล้วลองดูถ้าหากมีจินอย่างที่ว่านี่น่ะบ้านเมืองจะเป็นยังไงจะอยู่ยเย็นเป็นสุขไหมแล้วทุกคนเกิดก้นมาต้องการความสุขไม่ใช่หรือแล้วมาทำวุ่นว,ว,นวายนไปมันจะสุขที่ไหน อาหาวี่จินเสียอย่างเดียวตำรวจก็ไม่ต้องมีผุยพากษาก็ไม่ต้องมีศาลก็ไม่ต้องมีเรื่องเจ้านายฝ่ายบริหารปกครองไม่ต้องลำบากทำคิดก็บอกว่าคิดตรงๆรงซะทำถูกก็บอกว่าถูกตรงๆงะไม่ต้องต่างทนายความ ตั้งทำามความกันซักไซเรียงจี้กันจนกระทั่งตาไม่ได้กงค่อยอยอมรับกระาพทุกมานั้นยังไม่อยอมรับจังจิตคุตกจิตกระลังก็ยังหาว่าเขาจะโทษอยู่สัมมันเจนอย่างนี้มนุษย์ชาวโลกของเราท่านยังว่าจีตถโถนั่นเป็นของเย็นซีตถโถ เป็นของสูงมนุษย์คนเราในยากที่จะเอื้อมถึงแต่ก็เหตุนี้แหละมันอยู่สูงเหลือที่เราจะยืดถึงชีรัตโถเป็นของวิเศษสูงสุดเมื่อสูงตัวของวิสติสัสสสสน,นนี้โดยอัด มีสี่อย่างมันงามอย่างนี้เรียกว่างามเบื้องตน้นข้นหากว่าเรามีสินแล้วเข้าแ่ที่บานนี้แหละมันจะงามไหมรับรองว่าทุกคนต้องงามสุขภาพเรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่างงามรูปงามกาย เส็นของเปื่อยเจ้าปฏิคูลตา้เป็น,าปนงามจิลงามธรรมตายไม่เป็นผูทน้ทธเจ้าและอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายท่านงามในเบื้องต้นทําการที่สุดยังมีคุณความดีของท่านตลอดนี้ยาวจนป่านนี้ ใ,ใครไหวใครศักดิ์สิทบูชาก็ตนนอนนับถือก็ยังไม่จืดจางคนคนนั้นย่อมงามได้ตามท่านกราบไปก็ต้องงามตามท่านเคารพนับถือบูชาก็าต้องงามตามท่านปฏิบัติตามท่านง,งามทุกอย่างมันน,นีเรียวงามโดตน อาทีเบื้องต้นใหแท้ทีเดียวำำางามาท,ทำกลางคราวนี้คือสมาธิทำจิตให้เยือกเย็นสงบอยู่กับที่ไม่คิดอิจฉาเยสยาไม่พยาบาทจ้องล่างจองผ่านมีเมตตาภานี้เร็นดูสราะหอสงขาเรื่องการนิสัต ความมามเสมอของจิตอน,นั้นทำความงามไม่เกิดแก่ตัวของเราเมื่อเกิดแก่ตัวของเราแล้วคาวนี้คนอื่นก็อดที่จะทำตามไม่ได้ต้องสงบอาบความงามในท่านกลาง ต้องงามมาจากกินได้ก่อนงามเบื้องต้นได้ก่อนมันก็ต้นไม้คณะปลูกเอาพันธุ์ดีๆมาปลูกมันขึ้นแล้วมันก็งามต้นมันก็งามมันขึ้นแล้วต้องงามที่เบื้องต้นงามเลยผลลูกผลผลก็งามทั้งนั้นนหะมันมาเจกนัยยะมาเจกนยยะหนังงามเน่ยทำกลาง งามที่สุดงามด้วยปัญญาคือชาดเขีเยบแหลมรู้เท่ารู้รออรู้เรื่องรู้จักจิตจักถูกรู้จักดีจักั่วงย่อมทำจะจริงจิตถูกย่อมทำเลเะเ่อเลีเ้ยวไหล ความจิตใจของตอนไวนะ้ในอยู่ในทางทชอบกะขอในทางสัิตถึงแม้จะเข้าหมู่เข้าคณะเข้าสังคมาก,การ็รู้จักกาลเทศะรู้จักปอมาตนสมควรแก่ฐานะของตอนโดยประการใดย่อมงามตลอดเวลา อันนี้เรียกว่างามที่สุดงามอีกในหนึ่งที่เรียกว่างามในพุทธศาสนาอาทิคานญาณังมัจเจกันญาณังประโยชา,า,านา์กานญาณังงามเ้องต้น,นทำการที่สุดพุทธศาสนานี่ล่ะต้องมีเครื่องประดับ ศิ้นนั่นน่ะมาไว้เฉพาะในตัวของเราศิลนห้าชิ้นแปดชิ้สิบ็ิสยี่สิบก็ตามเถิะปฏิบัติให้เรียบร้อยทุกจิิงทุกประการไม่ผิดพลาดไม่ขาดต้องบุกร่องตั้งรวมระวังในศินนั่นเดียวเมื่อตั้งรวมระวังในสินแล้วตัวตนเองตัวของตนเองนั่นแหละ รู้ตึกตัวเองว่าอะไรจิตอะไรถูกอะไรจิตอะไรดีอะไรชั่วควรชั่วย่อมละได้เพราะเหตุที่เราเป็นชั่วเราสารวมไม่ต้องละชั่วไม่ควรไม่สารวมเนี่ยค่อยละอะไรละชั่วมันค่อยสำรวมเมื่อสารวมแล้วสานนี้ ม่เห็นสิส่งแต่ขาดตัวบุกรองบริสุทธิ์หมดจดทุกอย่างม,มันเลยกลายเป็นสมาธิในตัวสมาธิเลยตั้งมั่นเนี่ยนแน่วแน่อยู่ในน,นั้นเป็นจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวในทีนั้นเมื่อจิตแน่วแน่เป็นสมาธิแล้วย่อมองเห็นสิ่งต่าง จะถูกดีได้ช่วยหยาะเอียดมองเห็นได้ด้วยปัญญาล่ากิเลสได้ดูขมด้วยปัญญาปล่อยวางได้ด้วยปัญญาปัญญาในที่นี้นั้นหมายความถึงเรื่องปัญญาที่เราพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างน่ะอารมณ์นังปวงหมดน่ะเห็นไปโทษทุก เต็นเป็นบาปันือตนมันไม่ดีเราละได้ยังคล้องเกี่ยวข้องกับกดทุกการเราละหมดอันนั้นแหละตัวปัญญาอันท,ที่ละได้นั่นแหละปัญญาเราทำทุกวันในนี้เนี่ยทำาางเทียนภาวนาก็คือปัญญานั่นแหละเห็นโทษเห็นทุก เห็นภัยก็คือตัวปัญญานั่นแหละมันทางมีสมาธิไปนในตัวเมื่อจิตตั้งมั่นในริงเดียวแล้วยอันในอารมณ์มันเดียวเล้วก็มองเห็นนันนั้นแหละความชั่วความผิดทุดจริตต่างๆของเกี่ยวข้องกังวลนั้นแล้วก็ละนั้นะนมันจะปัญญาไปนในตัว สินสมาธิปัญญาเลยรวมมาเป็นอันเดียวว่าทึงเรื่องสินแต่ถ้าเป็นสมาธินะฮะเป็นปัญญาว่าทั้งเรื่องศินนี่แหละคือพิรณาถึงเรื่องสินนะก็ทั้งเรื่องสินนะ่ตัวปัญญาเนื่องนก็เกิดขึ้นพร้อมนะคนไม่มีปัญญารักษาศินเลยบริสุทธิ์หรอกต้องมีปัญญาจึงรักษาสินได้ ที่ปัญญาจะเกิดก็เพราะมีสิมให้พ่อไอมีสมาธิพร้อมไปในตัวสินสมาธิปัญญาได้รวมเป็นอันเดียวเราไปมัวจะพิจารณาเราไปมัวจะสแสวงหาถึงเรื่องปัญญายัางไงจะเกิดอะไรต่ออะไรต่างๆโอ๊ยไฟใหญ่ไปโตเราไม่เข้าถึงตัวหลักตัวนี้นะ่ะ เข้าถึงสมาธิตัวสินสมาธิปัญญาอยู่ในที่นี่แหละไม่ต้องไปหาที่อื่นมันรวมมาในที่เดียวนี่ทั้งหมด